สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip กันนะครับสำหรับแนวทาง สองแนวทาง เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงให้เนาะนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับบางทีในช่วงเทศกาลนะครับเข้าเทศกาลนะครับมาติดงานนะครับ ครับก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็หลายๆท่านก็ ถือก็ถือว่าได้ วานนี้ก็ถือว่า ได้ลาวพัฒนาไปเนาะนะครับก็หยุดที่ลาวพัฒนาก็ถ้าว่าท่านไม่ได้เล่นนะครับมันก็ มันก็ไม่เสียนะครับถ้าว่าท่านไปตามแนวทางอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าแนวทาง ของอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าครูที่เขาให้แนวทางบางท่านเขาอาจจะให้แม่นนะครับ ก็อาจจะได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแนวทางของผมก็บางวันนะครับถ้าไม่ติดภารกิจหรือติดงานอะไรนะครับ ผมก็ลงให้นะครับ ก็งานทั่วไปงานธรรมดานะครับแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทศกาลงานเกี่ยวกับขนม นะครับ งั้นผมก็ไม่ได้ลงให้กว่าจะเลิกงานบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ กว่าจะหยอดนมหยอดอะไรเสร็จนะครับ ก็เลย อัดคลิปไม่ไหวกว่าจะมานั่งคิดนั่งคำนวณ แต่ก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็พูดเล่าสู่กันฟังนะครับแนวทางบางทีท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะว่าเดี๋ยวก็ว่าผมเดี๋ยวลงเดี๋ยวไม่ลงนะครับ ครับเรามาดู ลาวกาชาดเข้าแนวทางเลยนะครับ ครับแนวทางผมพูดไปหรือยังเนาะนะครับ ลาวกาชาดนะครับ วันที่สิบสอง กับลาวกาชาดแล้วก็ ดาวโจนส์ vip นะครับก็สองแนวทาง กับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ใครที่นำไปใช้นะก็ย่อมมีความเสี่ยงเพราะว่าเราไม่ทราบนะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ครับก็มาดูแนวทางลาวกาชาดนะครับ วันนี้ชุดวินผมให้ที่ แปดศูนย์สี่ห้าหก แปดศูนย์ สี่ห้าหกนะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ แปดกับศูนย์ นะครับ แปดกับศูนย์ก็ ใครชอบเลขศูนย์จับเลขศูนย์นะครับใครชอบเลขแปดจับเลขแปดนะครับวันนี้ผม เน้นในที่เลขแปดนะครับ เน้นในที่เลขแปด ถ้าท่านจะจับทั้งหมดก็แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดศูนย์นะครับสี่ชุดนะครับ ถ้าท่านชอบศูนย์ก็ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับแต่วันนี้ผมเลือกจับให้แค่สองชุดนะครับก็คือ แปดหก แล้วก็ศูนย์หก สองชุดนะครับ แปดหกกับศูนย์หก ศูนย์หกระวังเลขเก้าด้วยนะครับศูนย์หก เก้าศูนย์ ศูนย์เก้านะครับ แปดหกหรือแปดเก้านะครับ และเล่นสองชุดนี้ก็สลับกันก็เป็นสี่นะครับแต่ผมเติมเก้าเข้ามานะครับ ระวังเลขเก้านะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ หนึ่งแปดหก ส่วนเลขศูนย์ จับให้ที่ เก้าศูนย์หก หนึ่งแปดหกกับเก้าศูนย์หกผมเขียนอะไรเนี่ย <laughs> ลืมดู ไม่เป็นไรเนาะนะครับ กับหนึ่งแปดหกนะครับ เก้าศูนย์หก ส่วนสองชุดผมให้ชุดนี้นะครับ เน้นในที่เลขแปดใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์นะครับ หรือว่าต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ก็ไปกันต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip ก็ต่อจากกาชาดนะครับ เพราะกาชาดมันออกเวลา ยี่สิบห้านาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับก็คือประมาณห้าทุ่มเนาะห้าทุ่มสามสิบนาที นะครับแล้วก็ต่อที่ดาวโจนส์เข้าวันใหม่เลยวันที่สิบสามนะครับเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็เที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับ เป็นของวันที่สิบสามนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับ ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ ศูนย์สาม หนึ่งสี่เก้า กับเลขเด่น ผมให้ที่ ศูนย์ กับสาม ก็จับให้อย่างละสองชุดนะครับถามว่าผมเน้นผมชอบชุดไหนวันนี้ผมชอบเลขสามนะครับเลขสาม ก็จะจับไปที่ เลขศูนย์ก่อนเนาะ จับไปที่ศูนย์สี่ ส่วนเลขสามจับไปที่สามเก้า นะครับเล่นสามเก้าก็ระวังสามหกด้วยนะครับ สามตัวจับไปที่หนึ่ง สามเก้า หนึ่งสามเก้านะครับ ส่วนชุดที่สองจับไปที่ จับไปที่สองศูนย์สี่นะครับ นี่แนวทางดาวโจนส์ vip นะครับ ตัวที่ผมเน้นในผมเน้นในที่เลขสามนะครับใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์ถ้าจับทั้งหมดจับในชุดวินเลยนะครับ เน้นไอ้ ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ท่านชอบศูนย์ท่านก็จับไปเลยศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ท่านชอบเลขสามเราก็จับไปเลยครับสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่แล้วก็สาม เก้า แต่เก้า ตัวไหนที่ผมเน้นจับให้นะครับระวังเลขหกนะครับอย่างเลขหกก็ระวังเลขเก้านะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบสอง เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์ก็เข้าวันใหม่นะครับวันที่ สิบสาม เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับส่วนหน้าปกผมเขียนไว้วันที่ สิบสอง เนาะเพราะว่าผมเริ่มจากลาวกาชาดนะครับ ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ หากว่าท่านใดนะครับ คืน วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เนาะนะครับจะออกกินออกเที่ยวหรือออก พบปะเพื่อนฝูงนะครับหรือว่า ไปสถานที่ต่างๆไปเที่ยวนะครับก็ให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ระวังตัวกันนะครับ ก็พยายาม เช็คนะครับความปลอดภัยนะครับดื่ม กินก็ ขอให้ กินให้มีสตินะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ